เฮ้ยกี่ตัววะเนี่ย
ออกซ้ายมาแล้ว
เฮ้ย อยู่นี่
เฮ้ย
ต้องมอง
ตาย ตายหนึ่ง ข้างในมันออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว การชูดป่ะ ได้หมดอ่ะ สวย น่าจะสองป่ะ เออจัดไปเลยจัดไปเลย ไม่ตัวไม่ตัว พอแตก ตาย ไม่คนไม่คน
นี่นี่ใกล้ใกล้นี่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 นี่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  อยู่ใกล้ขนาดนี้ไอ้เหี้ยยิงไม่รู้เรื่องได้ไงวะ
สวยสวย
หลังมาหลังมาหลังมาหลังหลังหลัง หลังหลังหลัง
อุ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันก็แตก แตกแต่ยังไม่ดาวนะ
แต่โอเคแต่โอเค ให้ ไอ้เหี้ยตัว
เออกระสุนหมด
นี่ยิงโดน มาตึมเลยที่น่าจะใกล้ดาวแล้วเพราะว่าโดน
ระวังโดน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนึ่ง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 
ตาย ตายหนึ่ง เหลืออีกสองฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้สอง มันกลับฝั่งแล้ว ก่อแตก เออมันกำลังวุ่นอยู่
เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันโดนยิงก่อน เราบวกได้นะเราบวกได้นะอย่าปล่อยบวกแม่งเลยเฮีย
จัดไปพี่ต้อม
กูเอาอันนี้หมด
ผมเข้าขวา
โอ้เต็มหน้าเหี้ย เราเก็บโดน เก็บโดนเก็บโดน มาละ
ตรงนี้ตัวตรงนี้ตัว แตกแตกเหลือตัวนึง ตัวนึงตรงนี้ reload ตายหมด